ไพ่การงานการเงินโชคลาภของคนวันจันทร์นะคะไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะ Justice ไพ่ใบที่2ราชินีถือไม้เท้าไพ่ใบที่3 4ถ้วยไพ่ใบที่4 Magician คนวันจันทร์โชคดีแล้วนะทำไมคะไพ่ Justice คู่กับไพ่ราชินีใครรองานอยู่ได้งานแน่นอนอันนี้แทบจะพูดได้ว่า 80-90% up เลยนะมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะถ้าใครรองานอยู่หรือว่าใครทำงานอยู่แล้วตอนนี้เจ้านายรักใคร่ทำไมคะเพราะว่าไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่เก้าถ้วยไงเก้าถ้วยเป็นไพ่ของความสนุกสนานความสบายใจเพราะฉะนั้นถ้าอยู่กับเจ้านายและสบายใจก็แสดงว่าเขาสบายใจในผลงานเราด้วยและต่อด้วยไพ่ Justice ยิ่งหมายถึงว่า พอใจมากด้วยและมี Magician อีกเป็นไพ่เทวดาอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนาะใครทำอะไรก็ตามนะคะเป็นที่ถูกใจของเจ้านายแน่นอนเลยสำหรับคนวันจันทร์เนาะหรือว่าใครค้าขายก็ตามถึงไพ่เงินจะไม่ขึ้นก็ตามแต่ทำไมคะมีไพ่ของความสบายใจมีไพ่ของ Magician ไพ่ของ Magician ก็เปรียบ แทนเป็นไพ่ของเงินทองได้เมื่อมีไพ่ Justice อีกตอนนี้ใครค้าขายรับรองค่ะขายดีแน่เลยเนาะนะคะถึงแม้ว่าจะไม่เป็นในรูปของเงินทองแต่ว่าหมายถึงว่าอาจจะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสินค้าใครอยากจะเปลี่ยนสินค้าหรือขายสินค้าที่ไม่ถนัดก็ได้เนาะ Magician คือหมายถึงว่าทำอะไรก็ตามที่เราไม่ถนัดบางคนเอ๊ะสินค้านี้ฉันไม่เคยขายมาก่อนเนาะนะคะจะลองขายดูดีไหมก็ถ้าเจอไพ่ใบนี้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะลองดูลองดูมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในสินค้าของเราหรือเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเองหมายถึงว่าหรือบางคนไปสมัครงานแล้วได้งานที่เราไม่ถนัดเนาะนะเอ๊ะอันนี้ไม่เคยทำมาก่อนรับรองทำแล้วจะดีทำแล้วจะหมายถึงว่าจะประสบความสำเร็จนะคะโชคดีคนวันจันทร์ได้ไพ่ดีทั้งหมดเลยค่ะสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะคะ Magician ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนะคะถ้าจะใครจะเสี่ยงโชคเนาะจะซื้ออะไรก็ตามเนาะนะคะก็ขอให้ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภหรือว่าฝันแม่นนะคะ